สวัสดีค่ะ พามาชมดอกบัวสวยๆค่ะ บัวหลวงสวยๆนะคะ สวยมากเลย อยากได้ อยากได้ไปปลูก ดอกบัวหลวงสวยมากเลยค่ะ สวยสวย ขึ้นในนาข้าวก็มี สวยมาก ดอกบัวสวย โอ้ย เกิดในนาข้าวก็มีค่ะ ในนาข้าวก็มีดอกบัว ข้าวงามมาก มีดอกบัวสวยๆอยู่ที่นาข้าว สวยจ้า สวยจังเลย มาถ่ายดอกบัวสวยๆริมทาง